สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว มาดูแมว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  ดูดิโอ้ยกระโดดขึ้นหน้าพี่เลย กัดจมูกพอดีเลย งับเม็บมีแงบด้วยดูดูดู คึกโลดูดู นี่ค่ะโดนอาบน้ำค่ะวันนี้อาบน้ำเรียบร้อยสะอาดค่ะ ผมสะอาดเอี่ยมครับ ผมไม่เล่นนอกบ้านมาครับโอ้โห เอาจริงเอาจริงเอาจริง โอ้ยโอ้ยกัดพี่ทำไมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เจ็บโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยดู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 จริงจังมากดู ดู อร่อยไหมอร่อยไหมนิ้วพี่เนี่ย เจ็บพี่เจ็บอ่ะ ตีพี่มี่เลยเนี่ยพี่มี่ดื้อพี่มี่ดื้อพี่เคียวเพชรไม่ดื้อเลยโอ้โหกัดไปปล่อยเลย ดูดูดู ดู ดูมันโลดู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  ความพยายามดูดู มันเคี้ยว มันเคี้ยวกัดพี่อ่ะ ดู มันดูเขาโลค่ะคืนดูดูเขาคึกเขาคึก แสบมันคึก สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเคียวเพชรเนาะ เนาะดูดู มาดูน้องๆก่อนเข้านอนกันนะคะ ดูแสบหนูแสบป่ะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีครับผมเคียวเพชรครับ ผมครับผม เลาะ ผม เหมือนไส้ดูดู เหนื่อย เล่นกับหมามันเหนื่อยเราเหนื่อยหอบ นี่นี่ เขาโล กำลังคึกคึก แอบแอบ เขาเอากระดูกลูกบอลไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวดิ ตาไก่จะหลับเลยตาไก่จะหลับ ห่างตัวเอง ใครวะห่างตัวเองไง สวัสดีท่านผู้ชมเลยเนาะ อ้าวโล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  ฟัดไปฟัดฟัด ค่ะก็ <laughs> เอาไปไหนอ่ะ เอาไปไหนเอาไปหมีไปไหน อย่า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  ล็อกเลย ดูเขี้ยวเขาก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ดูเขี้ยวดูเขี้ยวเขาก่อน ดึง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  ดึงดึงดึง โอ้ย กัดพี่หมีเลย โอ้ย เขี้ยวแหลมดีจริง ดู เขากำลังแบบเคี้ยวคันเหงือก เลยชอบแงบแงบถ้าเป็นแบบพวกลูกหมาก็จะกัดรองเท้าค่ะบ้านนี้รองเท้าหาย เหมือนแบบเขาฟันขึ้นเคี้ยวขึ้นคันเหงือก <laughs> ดูจ้อง จ้องมือ ไม่ไหวแล้วเจ็บ ช่วยด้วยอ้อยหมารอบกัด ดูแดงไปหมด หมามันกัด หมารอบกัด ใคร โอเคค่ะก็พามาดูน้องเขี้ยวเพชร เล่นสนุกก่อนนอนกันนะคะ โดนอาบน้ำค่ะวันนี้ ให้ยืนอาบเลยในอ่าง เปิดน้ำอุ่นถ้าน้ำเย็นแมวเขาจะไม่ยอมอาบแล้วเขาหนาวถ้าจะอาบก็คือเปิดอุ่นๆเนาะ ถ้าอากาศเย็นจะอาบไม่ได้เดี๋ยวเขาเป็นหวัด คือใช้น้ำอุ่นอาบให้ค่ะเขาก็จะยอมอาบ แล้วก็อาบแต่เล็กๆแต่ว่าตอนอาบแรกๆก็คืออย่าให้น้ำเข้าหูเข้าหัวเขาเนาะอาบช่วงคอลงมาก่อน ตัวเนาะ แล้วค่อยเอามา พอล้างเช็ดฟองสบู่เรียบร้อยอะไรเงี้ย ก็ค่อยเอาน้ำมาลูบๆหัวลูบหูเขาอะเนาะลูบหน้าเขา เพราะถ้าให้น้ำเข้าหูเข้าตาแต่แรกเขาจะสะบัดดิ้นไม่ยอมอาบ เมื่อก่อนจะมี พี่เขาชื่อพี่เขี้ยวเงินกับพี่ต้นตาลเนี่ย เขาจะยืนอาบในน้ำเลย เป็นแม่น้ำเนาะเป็นนอกชานอ่ะยืนอาบยิ่งอากาศร้อนๆลงไปจุ่มแบบลงไปเลย <laughs> คิดถึงนะอันนี้ก็คือน้องใหม่ตัวเล็กพี่ๆเขา ก็คือเขาหมดอายุไขไปแล้วเนาะ นี่แสบตัวใหม่ครับ ง่วงและตาเริ่มเปิดแต่ก็ยังอยากเล่น <laughs> ยังอยากเล่น เดี๋ยวถ้าผมเลิกผมอาบน้ำผมจะ แก้ผ้าอาบน้ำให้ดูครับ <laughs> จะดูเลยครับว่าเขี้ยวเพชรตอนเปียก <laughs> เหมือนหมาตกน้ำ <laughs> ดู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  โอเคค่ะ คันคัน เห็บหมัดเปล่าเนาะ ไหนดูพี่ ดูดิ <laughs> ไหนดูดิสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูดูดูแงบแงบโอ้ยพี่เจ็บอ่ะเนี่ย ดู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 โอ้ยพี่เจ็บ สวัสดีท่านผู้ชมกัน ดูเขาโลดูนี่นี่ล็อกเลยล็อกเลย ล็อก ดู สวัสดีนะเนาะสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แงบแงบโอเคค่ะก็ พามาดูน้องๆเขาเล่นสนุกก่อนนะคะก่อนนอน เขากำลังโล เดี๋ยว สวัสดีหน่อยครับ good night หน่อยหนูยังไม่ good night หนูยังอยากหนุกอยู่เลย ยังอยากหนุกอยู่เลยครับ หมายตกแมว นี่ก็บอกหมายตกแมวตกแมวดื้อด้วยแมวซนด้วยฟันคมด้วย สวัสดีกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะ ช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับน้องเขี้ยวเพชรครับ ดูดูดู นี่ ตกเลยตกได้แมวตัวนึง จุ๊บจุ๊บหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย ขอหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยนะนะนะ จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บหน่อยดิ ขอจุ๊บหน่อย นะนะนะ